ต้องให้ลูกก่อน ให้ลูกเสร็จแล้วก็ต้อง ใช้งานไม่ได้เลยค่ะมีลูก9ตัว ใช้อะไรก็ไม่ทำ มีลูก9ใช้อะไรก็ไม่ทำค่ะสงสัยเป็นญาติจะเฉย มีลูก9ใช้อะไรไม่ทำเลยค่ะบอกว่าหนูเป็นญาติของหนูเป็นญาติจ่าเฉยค่ะ <laughs> จ่าเฉยเขาเป็นญาติหนู ญาติผู้ใหญ่หนูเคารพมาก <laughs> จ่าเฉยอะค่ะ ใช้อะไรเฉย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  ดูได้แต่จะได้ทานเนี่ยได้บ่นเนี่ยได้บ่นนะ เห็นไหมเช็ดแว่นอีกโอ้โอ้โอ้ <laughs> ขอบคุณนะคะ ว่าจะได้ทานนะคะหวีผมก่อนนะ เดี๋ยวผมไม่เรียบ อาหารจะไม่อร่อยอร่อย ขอบคุณนะคะมาทานกันเลยนะคะ <laughs> นี่ค่ะ มีกาแฟด้วยมื้อแรกนะคะ ยังไม่ได้ทานอะไรเลยยังไม่มีอะไรตกถึงท้องเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ <laughs> นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะให้แบ่งให้เลยค่ะครึ่งหนึ่งเลยค่ะจัดไปเลยนะคะ ข้าอ้อนเก่งค่ะใช้อะไรนะไม่ทำเลย เขาบอกว่าหนูเป็นญาติจ่าเฉยหนูเฉย หนูเฉย แต่เวลาของกินนะหนูวิ่งมาเลยวิ่งริ้วมาเลยค่ะ น้องคำแรกของวันนะคะอ๋อ ได้เลยค่ะ ไก่ทอดขนมปัง ไข่ทอดขนมปังชอบมากเลยอ่ะ แล้ววันนี้กรอบกรอบนะคะ กรอบมากเลยค่ะ ไข่ทอดข้างเดียวนะคะ กรอบมากเลยค่ะ ซอสใส่เยอะได้นะคะเพราะซอสไม่เค็มค่ะ เป็นซอสสำหรับ ขนมปังโดยเฉพาะ กระหน่ำเข้าไปนะคะพริกไทยมีประโยชน์ค่ะ อร่อยไหมคะลูกค้า มีอีกมีอีก หวังจิ้มเจ้าเขาไม่กินหวังจิ้มเจ้าเขากินนิดเดียว หวังจิ้มเจ้าเขากินนิดเดียว นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะอร่อยนะคะ เมื่อคืนนอนตี 5วันนี้ก็เลยสายหน่อย ทานอาหารเช้าตอนไหนตอน4 โมงเย็นเหรอคะ ทานอาหารเช้าตอน4 โมงเย็น <laughs> เขาบอกว่ามันกรอบ เขาบอกขอบขนมปังมันกรอบมาก ขอบคุณนะคะ มันกรอบมากเลยค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ทานเผื่อก็ได้ คุณนิวิป คุณนิวิปเหรอคะ นิวิปนะคะ Family ขอบคุณนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักกันนะคะ ทานให้อร่อย <laughs> มีความสุขนะคะ ขอบคุณค่ะ ทานด้วยกันนะคะ ทานเผื่อนะคะ <laughs> ลูกอ้อนเก่งค่ะ เป็นญาติจ่าเฉยค่ะ ว่าอะไรก็เฉย ใช้ไปซื้อข้าวก็ไม่ไป ไปแล้วไปปากซอยไปซื้อเป็นให้แม่หน่อย ไม่ไป หนูไม่ไปค่ะ คุณแม่หนูกลัวหมา บอกหนูกลัวหมาค่ะ เนี่ยค่ะมันกรอบ น้ำกรึบเลยค่ะ เนี่ยค่ะมันกรอบเห็นไหมคะเนี่ย เหลืองกรอบเลยนะคะ อย่าหวังเลยนะคะ ว่าจะได้ไข่แดง ลูกสาวตัดสดไปหมด นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้นะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ในเพลงนะคะ เดี๋ยวได้ตามไป เดี๋ยวจะไปติดตามกันนะคะ ทิ้งไว้ในเพลงนะคะ